ที่นอนสบายๆหนูก็ไม่นอนกันค่ะ ก็ต้องมานอนในตะกร้าคุณแม่นะคะ ต้องมานอนในตะกร้าคุณยายใช่ไหมคะฮะ อืมอืม ดูมันตูดมันชี้ดูตูดมันชี้ เสื้อก็ต้องเป็นเสื้อแม่ใช่ไหมเสื้อก็แม่ จีน่า ตะกร้าก็จะไปตะกร้าผ้าแม่ ที่นอนตัวเองก็ไม่นอน ก็ต้องมานอนตรงนี้โอ้โห เลิศเซแมนแตนนะคะคุณขา ฮะ คือสอนลูกดีแท้ ฮะ ตะกร้าผาอีแม่ว่าแม่นติ ฮะวัน จีน่าค่ะ นี่ หมูตรงนี้ค่ะ มีคนเห็นหมูไหมคะ หมูหมูสี่ตัวค่ะ แม่หมูค่ะแม่หมูแม่หมู แม่หมูแม่หมูแม่หมูตูดตูดนะคะ อืมดูหลังดูหลังดูหลังดิ ดูหลังดูหลังดูหลังดิตัวใครเนี่ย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 ตัวชมๆเนี่ย ใครมาตัวชมๆเนี่ยใครอะ ฮะตัวชมๆเนี่ย กำลังหม่ำๆเลยค่ะ อือหือ ที่นอนอื่นไม่นอนนะให้ไปนอนในตะกร้าผ้านะอ้วนนะ ตะกร้าผ้าหมามีนะอ้วน จีน่าคะ จีน่าคนสวย ดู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  <laughs> มีผมบอลนั่นเหรอเนี่ยผมบอลนั่นเนี่ยผมบอลเอ้ยเอ้ยหางใครหางใครจีน่าหางใครหางใครหางใครหางเจ๊ของใคร แกจมูกแม่สิ นี่แน่นี่แน่ อืมหนอนไส้มันใช่ไปจิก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 ตูดจิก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 ตูดเลย อืม